ฝนตกชุกนะครับแล้วก็เกิดการระบาดของทอปฟิวแล้วก็ ฟิวซาเรียม เพราะ ในเขตของป่าในฝันจะเป็นที่ฝนตกชุกเกือบทั้งปี มีความชื้นแล้วก็ติดป่าติดเขาฟิวซาเรียมจะระบาด ลุกลามได้ง่ายและก็ระบาดอย่างต่อเนื่อง เราได้ นำไมคาร่าผลิตภัณฑ์อาหารพืช กำจัดเชื้อราฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย งานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของบริษัท Psk สองห้า มา ดูแลแก้ปัญหาครับให้กับพี่ยาวตอนนี้ก็ อาการที่ระบาดลุกลามก็ คุมอยู่นะครับไม่มีการระบาด เพิ่มขึ้นนะครับโดยใช้ไมคาร่า อย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับแผลก็แห้งครับไม่มีการระบาดเมื่อก่อนครับหลายๆแปลงต้องตัดทิ้งแต่นี้ก็หายดีแล้วก็แขนงเขาก็รัดมาตอนนี้ตุ่มตาดอกก็มีไม้เห็นบ้างแล้วนะครับ หลายๆต้น ก็ หายดี แผลแห้งสนิทดีแล้วด้วยไมคาร่า สุดยอดงานวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้ก็ เนื้อแห้งแผลแห้งไม่ลุกลามขึ้นสู่ต้นแล้วก็แขนงรัดอย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับ ไมคาร่าแก้ปัญหาอาการป่วยของทุกโรคทุเรียนให้กับทุกท่านได้ครับ